นี่นะครับเรามาชมบรรยากาศภายในงานนะฮะ แดนไดโนเสาร์ Jurassic Mania และมาเจอกับ ATV Adventure นี่ครับ นี่ฮะ สไตล์แคมปิ้ง นี่ครับ ผู้จัดการเซ็นทรัลนะครับกำลังลองอยู่นะฮะ นะไปดูแท็กกัน ผู้จัดการด้านการตลาด CENTRAL BANGNA นะครับ ผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับ เด็กขี่ได้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ห้าขวบ ควบคุมรถได้ก็ขี่ได้ครับ นั้นขี่ครั้งแรกเหรอพี่ ยังไม่เคยขี่ อันจะเก่งๆหน่อยนะ อืม นี่ครับ Bangkok ATV Adventure ครับ โคกับ CENTRAL BANGNA นะครับนะฮะ นี่ครับ ผู้จัดการนะครับ CENTRAL BANGNA ครับ กำลังเทสรถอยู่ เป็นไง เป็นไง เมื่อกี้เดินมาดูนี่ บรรยากาศครับ